rurakphasathai
ตอนตักบาตร-บิณฑบาต
ดีใจมาเร็วเข้า เดี๋ยวพระท่านจะมาแล้วนะ เราควรไปยืนรอพระท่านก่อน แล้วค่อยนิมนต์ท่านรับของตักบาตรของเรา
ใช่จ้ะเวลาเราจะตักบาตรเราต้องไปยืนรอพระนะไม่ใช่ให้พระท่านมายืนรอเรา
เอ แล้วตักบาตรนี่เขียนยังไงครับพี่พศ
จำง่ายๆนะว่าเพราะเราต้องมารอพระนี่เองเวลาเขียนคำว่าตักบาตรต้องมีตัวรอเรือด้วย
งั้นคำว่าบิณฑบาตล่ะครับ เวลาเขียนต้องมีตัวรอเรือด้วยไหมครับ
ไม่ต้องมีรอเรือจ้ะดีใจกับใจดีจำไว้นะว่าตักบาตรมีรอเรือส่วนบิณฑบาตไม่ต้องมีรอเรือจ้ะ
อุ๊ยนั่นไง พระท่านกำลังเดินมาแล้วล่ะ รีบเตรียมของที่จะถวายให้พร้อมดีกว่า
นี่ไง ดีใจจัดเสร็จแล้วล่ะ
จำไว้นะครับเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง